สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ตอนนี้กับรายการ Little T วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำคลิป reaction เพลงหนึ่งเพลง ที่เขาเพิ่งปล่อยมาแบบสดๆร้อนๆเลย
เออ เออ
ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักซึ่งเป็นเพลงใหม่ของน้องโฟร์ทหลังจากที่เขาอะเคยปล่อยเพลงคู่ไปแล้วกับเจมีไนน์ใช่ไหมเออ
อยู่เฉยๆก็น่ารัก ใช่ถูกต้อง เออ
แล้ววันนี้เขาก็แบบมีเพลงใหม่มา ด้วยความที่แบบกำลังจะใกล้ถึงคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วยซึ่งหลังจากที่ฉันอัด
เออ
react นี้จบเออ
แหลกเออ
ฉันก็จะไปแลกบัตรคอนเสิร์ตถูกต้องนี่จะบอกว่านี่ก็คือเป็นเสื้อคอลเลกชันเกือบจะใหม่ล่าสุดของน้องโฟร์ทยังไงก็ฝากทุกคนไปอุดหนุนด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็นี่ฉันมีสร้อยที่เขียนว่าเจมีไนน์ก็บอกเลยว่าแบบว่าสร้อยชนเสื้อ เสื้อชนหน้าทุกอย่างแบบชนกันอุบัติเหตุหมู่สุดๆ อ่าน้องโฟร์ทอะออกคอลเลกชันเสื้อใหม่ ยังไงก็ฝากทุกคนแบบไปอุดหนุนกันได้ เพราะว่าเราก็เพิ่ง F ไปด้วยถูกต้อง อ่ะไม่รอช้าละกันทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงใหม่ของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า
อยู่เฉยๆก็น่า
หืม ใครอ่ะ
รักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า Please stay that รอเธอไว้แล้วเล
อื
ย
ม
สายตาเธอมองเธอทำให้ฉันแทบละลาย แค่เพียงเธอยิ้มเรื่องมันสะกด
น่ารัก
ให้หวั่นไหว
น้องโฟร์ทแบบน่ารักมาก
ใช้คำว่าน่ารักจะได้เปลืองเกินไปหากใครไว้ไปก่อนคนทางนี้โดนตก พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที
หืม
ยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที
<laughs> มาอย่าง
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก
ใส่สีไหนก็ขึ้นเนาะ
อยากรู้จักตัวฉันคง
ไม่ประเด็นคือ เอาอย่าง challenge ใน TikTok
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า Please stay that รอเธอไว้แล้วเลย
หรือว่าเอมมี่ต้องมาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี
อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าชื่อเพลงมันก็บอกอยู่ว่าอยู่เฉยๆก็น่ารัก แต่ว่านางเอกคนนี้คือใครอ่ะ ไม่รู้จักนะ
กลางวันยังเคยตื่นทะเลยังมีคลื่นผมก็มีแค่คุณได้ป่ะ
มีคนเลย
ใช่บ้างให้เธอแล้วอีกนิดคงกลัวแล้วทำไมเธอน่ารักจังเห็นแล้วจิ้ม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 
อืม
ว้า
จิ้มก็เธอ
ย
นิ่ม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 อยากจะแค่มองที่อยากจะขอจองต้องรับผ่านคิวที่ไหนก่อน
เฮ้ยอันนี้ดี
ไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที อย่างนี้ คิดถึงเธอมาทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไง
เออมาละเนี่ย
นะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก
challenge TikTok สุด
อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine
มายัง
ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า
ซ้อมยัง
Please status รอเธอไว้แล้วเลย
ๆเออ
แต่แบบพอผมน้องยาวอ่ะแล้วแบบพอน้องทำหน้ามาเรามันแบบไม่เห็นตา จริงๆชอบผมหน้ามาน้องทรงหนึ่งตอนที่น้องไปงานคลินิก แถวปิ่นเกล้าอ่ะอืม
แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง
อันนั้นคือแบบโคตรดีเลย น่ารั
ก็น่ารักเออก็น่ารักส่งมาชื่อเพลง
ก
Please Be Mine
น่ารักจริงๆฉันจะ ดูอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะเก็บรายละเอียด
อ๋อโอเค
เออรอบเมื่อกี้มันแบบว่ารู้สึกว่าแบบความน่ารักมันแบบ
เออ
รายละเอียดที่แบบไม่ละเอียดถูกต้องเราดูเอาเฉยๆเพราะว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบมันก็มีเอะอยู่แต่ก็แบบว่าก็ก็น่ารักอะไรเงี้ย
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก
เนี่ยแอบรู้สึกว่าหน้ามามันยาวเกิน
อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า
แต่น้องแบบเป็นคนที่แบบใส่เสื้อสีไหนก็สวยนะหมายถึงว่าแบบ
จริง
Please status รอเธอไว้
ดูเป็น personal color ของตัวเองหมดเลยอะไร
เออ
แล้วเลย
เงี้ย
สายตาเธอมองเธอทำให้ฉันแทบละลาย แค่เพียงเธอยิ้มเรื่องมนต์สะกดให้หวั่นไหว ใช้คำว่าน่ารักจะได้เปลืองเกินไปหากใครไว้ไปก่อนคนที่นี้โดน
แต่จริงๆผู้หญิงก็คุ้นนะ
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็
เด็กในเจมหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ในเจม
ห้ามไม่ได้สักที
ฉันชอบท่านี้สุด
อย่างนี้ยังคิดถึงเธอมาทุกที
เขามีเต้นท่านี้ด้วย
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จัก
เออ เออสมาละมาละ
อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า
น่ารัก
Please status รอเธอไว้แล้วเลย
แต่ก็เหมือนคนที่เป็นนักร้อง ผู้หญิงอะ น่ารักจัง
ปลาวาฬยังเกยตื้นทะเลยังมีคลื่นส่วนผมก็มีแค่คุณได้ปะ ใจบางให้เธอแล้วอีกนิดคงตุยแล้วทำไมเธอน่ารักจังเห็นแล้วอยากจิ้ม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 
ตุ๊กตาเลย
น่ารักนะตุ๊กตาอันนี้ไงตุ๊กตาน้องโฟร์
จิ้มแต่เธอมันดูนิ่ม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 ไม่อยากจะแค่มองถึงอยากจะขอจองต้องรับผ่านคิวที่ไหนก่อนพยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที
อืม
อย่างนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be
เรา เวลาที่แบบว่า
mine
เวลาน้องเต้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบน่ารักมาก
ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า please say yes
เวลา perform บนเวทีเหมือนกันรู้สึกว่าแบบ
รอเธอไว้แล้วเลย
มีทักษะที่ดีมาก
อืม
เจมีไนน์เหมือนกันเจมีไนน์แบบเลิศมากอ่ะ
แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง
ว้าย ยายผู้หญิงคนนี้จับมือน้องโฟร์นะเมื่อกี้ อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับเพลงอยู่เฉยๆก็น่ารักส่วนตัวเราก็คือมันก็เป็นเพลงหนึ่งที่สามารถบ่งบอกความเป็นน้องโฟร์ได้เลยเพราะว่าแบบน้องโฟร์คือคนที่แบบว่าอยู่เฉยๆก็น่ารักจริงๆถูกต้อง
เออ
ก็คือไม่มีใครน่ารักเท่าลูกเราถูกต้อง
เออถูกต้อง
<laughs> เออก็คือแบบว่าน้องโฟร์แบบคืออันนี้ก็เป็นเพลงที่อุ้ยขนลุกอ่ะ
เป็นไงปวดท้อง
ก็คือเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะแบบมีจังหวะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรฟังได้เรื่อยๆฟัง
ฟังเออเออฟังสบาย
เออฟังได้แบบเปิดทำงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าแบบเปิดได้บ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักดีเสียงก็แบบเสียงก็ดีแล้วก็
เออ จริง เออ
เชื่อว่ายังไงก็ต้องมี challenge ใน TikTok แน่ๆท่าเต้นท่อน hook อะไรเงี้ยเออก็ก็รู้สึกว่าเขาเขาคิดมาดีเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าแบบพอมันเป็นเพลงที่ดังใน
ถูกต้อง
TikTok อ่ะมันก็เดี๋ยวนี้มันดังง่ายเนาะเออแล้วก็รู้สึกว่ามันเสพง่ายก็ก็รู้สึกว่าแบบเขาคิดมาดีหมายถึงว่า
อืม เออว่าใช่ เออ
แล้วก็รู้สึกว่า เอ็ม วี ก็ก็โดยรวมคือน่ารัก
ก็น่ารัก
อ่าถ้าฉากที่ฉันชอบที่สุดก็คือฉากที่ใส่ชุดยีนแล้วมีกลางสวนดอกไม้เออเรารู้สึกว่าแบบ
อ่า
น้องหล่อมากอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบเลิศอ่ะเออสไลมี่ล่ะ
เออ ฉันก็ว่าก็ก็น่ารักดีแบบว่าโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยภาพรวม
เออ
overall อ่ะก็แบบน่ารักก็น่ารักน่ารักเลยเหมือนชื่อเพลง
เออ ใช่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ชอบก็คือ
คือ
ยายผู้หญิงคนนี้จับมือลูกฉันน่ะเออตอนจบแต่ว่าไม่เป็นไรอะลูกฉันโตแล้ว
<laughs> อ๋อเป็นหนุ่มละ
เธอจะบอกว่าน้องโฟร์อะคือคนที่ตลอดฉันตั้งแต่แบบติดตามมาแล้วก็จนจนถึงทุกวันเนี้ยจนจะวันคอนเสิร์ตเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบน้องแบบโตมากโตขึ้นมากจากจากที่ดูในซีรีส์อะไรเงี้ย
อืม อืม
จนมันกลายเป็นว่าแบบอุ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วก็เราเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเห็นน้องทำงานหนักอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบว่าเออแล้วก็แบบมีพี่ที่รู้จักที่เป็นช่างแต่งหน้าที่แบบไปไปแต่งหน้าน้องโฟร์แต่งหน้าเจมีไนน์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออน้องทำงานหนักจริงๆเออแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงๆอะอยากให้น้องพักผ่อนนะแบบหมายถึงว่าก็หาเวลาแบบพักบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบน้องก็เคยสัมภาษณ์แล้วว่าน้องอยากน้องอยากทำงานใช่เออก็เลยบอกว่าแบบเออถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากให้น้องแบบพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออใกล้คอนเสิร์ตแล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันวันคอนเสิร์ตด้วยถูกต้อง
อืม อืม อ่ะ <laughs> ชอบชอบชอบทำงาน เออเออ เออ
ก็คือยังไงก็ฝากทุกคนแบบติดตามน้องโฟนแล้วก็เจมีไนน์ด้วยใกล้วันคอนเสิร์ตแล้วก็คิดว่าช่วงนี้น้องก็น่าจะซ้อมหนักยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องโฟนแล้วก็เจมีไนน์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า